พี่น้องครับวันนี้เราจะไปทำบุญนะครับ
บุกพวงแต่ตีสาม
ไปเดินตีสอง
หกโมงยังไม่ได้ออกอยู่ยังไม่ได้ขึ้นรถ
นี่ครับไปทำบุญครับ
ออกเที่ยงคืน
<laughs>
คุณลองคนมาไหนนอนอยู่
นี่ครับมาทำบุญถวายเทียนพรรษาสุพรรณบุรีครับพี่น้องครับมื้อนี้
ย่าน ย่าน
อืม
ย่านบ่ท่านรถฮอดแต่ว่าได้นอน จนแจ้งแล้วรถบ่ได้ขึ้นอยู่
อันไหนบอกว่ารถออกตีสี่พี่น้องเอ้ยก็ตื่นแต่ตีสองกูนะ
นี่หยังก็เกิดแต่ก็กูนี่ละ
มาฮอดแล้ว ขนของขึ้นเพราะเป็นรถคันนี้ไปทันขนของลงอีกว่ะเนี่ย อะไรขนของขึ้นไปนั่งก็จ้อยมันมันไม่รถคันนี้นะครับว่าซั่นขนของลงพี่น้องมันขนของของออกหยอกเพิ่น เอ้ย นี่นะครับวันนี้วันอาทิตย์วันหยุดไปเที่ยวทำบุญ ทางสุพรรณบุรีไปแล้วครับพี่น้องครับไปรถบัสคันใหญ่
ขาด ขาดขาดมีหยังติดขัด
เออ
ว่าสิเฮ็ดทั่วไปเที่ยวเหนือ
สองคันนะครับพี่น้องสองคัน อันนี้คันคันนี้เพิ่นมาถ่าแต่ว่าผมข่อยไม่ได้ขึ้นคันนี้
ก่อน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 ปีใหม่
ผมข่อยขึ้นอีกคันหนึ่งคันผมข่อยเนี่ยรถท่านมาฮอด แต่นัดกันนั่นตีสี่ครับพี่น้องครับ
ผมจะมาแรก
ตอนนี้มันมันเป็นสิหกโมงเช้าอะตีพี่น้อง
ไปฮอดบนไปฮอดเชียงใหม่กับเข้า
นี่ครับ มากับทีมงานหลายคนนะครับเราคือทีมงานมาเลยครับมานี่ เอาบรรยากาศในพี่น้องเบิ้งครับ
เอาครับแรก
ครับปลาอยู่ครับมานี่เออน่าใช้ปั่นยัง อาศัยพระพุ่มครับตอนนี้ <laughs> แจ้งโคโลนะครับอ้าวพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ นะครับผมนี่คือทริปที่เฮาที่ไปไหว้พระสุพรรณบุรีนะครับสองพันรถนะครับวันนี้ จัดโดยย่ายดีเจนมมิวสิกครับกับดีเจสาวโยครับพี่น้องครับ แล้ววันนี้ก็ ผมก็ไปน้ำเพิ่นนะครับนี่ครับมาลำไอ้ลำไส้ไปน้ำกันนะครับวันนี้ นะครับพี่น้องหลายนะครับ สวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับคุณยายเยอะ
อุ้ยปากไม่มีข้อเขียนรถแม่ออกทั้งขางออกทั้งนั่น
สวัสดีครับ อันนี้อันนี้อันนี้เขาเจ้าสิผ้าส่งขึ้นบ้าน
ผู้ใดว่าจำออดบ่ได้ว่าฉันเห็นข้างหลังเขายังว่าปาก
เขาเจ้าสิผ้าส่งขึ้นบ้านนะครับนี่รถมารับเลย
นาย
อันนี้แรงงานแรงงานอยู่โรฮิงญาจริงครับเพราะแต่ครับน่าจะรวยนะครับ
เอา เฮ้ยมาหาเรามาหานางเอกผู้เดียวเนาะหานางเอก
เออสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้คุณยายมา
เออเขามาเบิดเรา
นี่นะครับโอ
บัตรมายอมรับ้บัตรมายอมรับ
มีแต่ระดับเจนะครับมีแต่ระดับเจครับมานี่ นะครับรถสองสามคันรถครับพี่น้องครับ กำลังทยอยขึ้นรถครับผม อันนี้ทารถคิวต่อไปครับคิวเสริมครับ
ตื่นตีสาม หาหมองนางวันไหนอยู่ ขึ้นขึ้นไปนางว่าหันเขาไล่ลงเขาบอกว่ามันขั้นนี่
ก็เลยลงครับเพราะว่าตรงครับเพราะลงครับอันฟ้าครับ เออเอาพี่น้องเดี๋ยวขึ้นรถได้ป่ะ เดี๋ยวได้แล้วพี่น้อง แล้วยังจัดคิวรถเต็มมานะ รถเต็มย้ายสมมาสิถาขั้นพุ่นละ ส่วนรถเสริมกำลังมาพี่น้องขั้นเขียวๆ โอ้เจอเฮียต้มครับ แล้วไหน
โมแมนขั้นนี้ล่ะ
ผิดขั้นอีกแล้ว
ผิดขั้นอีกแล้ว
มันเป็นอะไรมาเห็นดูเลย
จักแล้วตื่นตั้งตีสามมัน
ก็จีได้ไปน้ำเขาว้าวนี่ ครับพี่น้องครับ สุดยอดครับรถ
ปลากระป๋อง
ปากกระบัง แน่นนะครับวันนี้ครับ แน่นครับว่าเป็นยังครับรถออกแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศที่เขาในรถนะครับพี่น้อง รถสายนะครับรถสาย อาทิตย์ไปลงไหนพนมไพรป่ะครับนี่ครับ อันนั้นป๋าสิไปลงใช้กันนั่น
ไปลงบนน้ำไฟ
โอ้ อะไรมันสิไปทางไหนนะกาฬสินธุ์มานั่น รถสายครับรถสาย อะไรสิไปรัตนบุรีครับรถสายครับรถสายพี่น้อง เอาเขาครับหน้ามาเลยกันหลายสิ่งหลายอย่างครับ ตัวน่ะ
นี่ยังนี่เนื้อ
อันนี้ทอดหมูนะครับ แก้วอุ่นใจถ้าแก้วนี่นะ
แก้วแก้ว
ผัก
ทายกันละ ทายลงกินหอย.